พาไปดูที่ศรีสะเกษกันหน่อยนะคะที่นั่นเนี่ยบริเวณถนนสายบ้านสิมเนี่ยนะคะก็ทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะด้านของเจ้าหน้าที่ก็เข้าไป ยังบ้านโพนทรายโนนเรือตำบลหนองบัวอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษที่นี่มีมวลน้ำจากแม่น้ำมูลเนี่ยนะคะไหลทะลักเข้าไปท่วมถนนเป็นระยะทางยาวประมาณ สี่ กิโลเมตรก็เลยต้องใช้เรือในการสัญจรไปมามีบ้านเรือนไร่นาของชาวบ้านสองหมู่บ้านคือบ้านโพนทรายและบ้านโนนเรือถูกน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างนางสาวจิราพรศรีแก้วปลัดอำเภอกันทรารมพร้อมด้วยคณะข้าราชการก็นำเอาน้ำดื่มถุงยางชีพไปมอบให้กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโนนเรือและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโนนเรือก็นำเอาเรือท้องแบนและเรือหางยาวมารับทั้งถุงยางชีพด้วยน้ำดื่มด้วยนำเอาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านโพนทรายและบ้านโนนเรือที่กำลังขาดแคลนอาหารและน้ำดื่มอย่างหนักเนี่ยต้องไปกันแบบนี้เลยนะคะเนื่องจากว่าทั้งสองหมู่บ้านถูกน้ำท่วมตัดขาดจากโลกภายนอกซึ่งเมื่อได้รับถุงยางชีพแล้วบรรดาแกนนำหมู่บ้านก็ช่วยกันนำเอาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านนี้นะคะปลัดอำเภอกันทรารมบอกว่าสำหรับตนเองและคณะก็นำเอาถุงยางชีพและน้ำดื่มที่ได้รับ บริจาคนะคะมาจากผู้มีจิตศรัทธา ชาวศรีสะเกษเนี่ยโอ้โหเยอะมากนะหลายครอบครัวเลยนะคะจากทั่วประเทศด้วยนะคะที่บริจาคสิ่งของมาให้การช่วยเหลือชาวบ้านในเขตอำเภอกันทรารมซึ่งถูกน้ำท่วมอย่างหนักถุงยางชีพที่นำเอามาเนี่ยนะคะสามร้อยชุดเนี่ยเอามาแบ่งมอบให้กับชาวบ้านโพนทรายจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบชุดชาวบ้านโนนเรือหนึ่งร้อยยี่สิบชุดส่วนหมู่บ้าน อื่นเนี่ยนะคะที่เขาก็ได้รับผลกระทบด้วยเหมือนกันก็ทยอยนะคะที่จะให้ความช่วยเหลือนะคะด้วยการที่นำเอาถุงยางชีพเนี่ยไปช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะคะก็เลยบอกว่าฝากไปถึงผู้นำหมู่บ้านทุกแห่งนะคะในเขตอำเภอกันทรารมบอกว่าถ้าหากว่าทราบว่าในหมู่บ้านของตนเองมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมก็ขอให้รายงานมาทางด้านของอำเภอกันทรารมนะคะให้ได้รับทราบโดยด่วนนะคะก็จะได้เร่งดำเนินการช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วนที่สุดต่อไป